วันนี้พาลูกชาย Javin มาเก็บเห็ดกันนะคะ
อะไรแม่
เมื่อกี้ลูก <laughs> ก็ดูกระต้าดิใหญ่กว่าคนล้ม <laughs> ที่มีหัวข่อย
กล้าอยากกว่าคนอีก
เออนี่นี่ เฮ้ยได้เลยจัง ดูพ่อแจ็ค <laughs> ดูลูกชาย Javin เฮ้ย อากาศดีมากครับ
Dejligt.
Hej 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 ครับ